เขาเรียกว่าเนื้อทองพระประธานนะครับ รุ่นนี้ครับปี56หลวงพ่อวันนะครับ มีตอกนำเลิกนะครับ มีตอกนำเลิกชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ครับ มาเริ่มรายการแรกวันนี้กันเลยนะครับวันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับตลับสำริดรูปเหมือนนะครับ มาแบ่งปันกันด้วยครับ รุ่นนี้ครับเนื้อแรกเลยครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดสักนะครับหรือว่าผิววรรณะออกกับดำนะครับรุ่นนี้ครับถ้าเทียบกับเนื้อธรรมดาก็จะเป็นประมาณเนื้อนวะนะครับ รุ่นนี้ครับพี่เหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อท่านปลุกเสก1เดือนเต็มนะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสก1เดือนเต็มนะครับพี่นะด้านหลังปิดหนังเสือด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับด้านหน้าครับเป็นเหรียญแบบเหมือนนะครับ ขนาดเท่ากันกับเหรียญ2บาทเลยนะครับ รุ่นนี้ครับสร้างน้อยมากครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลข338นะครับรายการเนี้ยครับพี่สร้างแค่599องค์เท่านั้นนะครับสร้างน้อยน่าสะสมเลยพี่นะเอาไปเหรียญละ 1,000 บาทพอครับเหรียญนะครับตลับสำริดรูปเหมือนนะครับ รุ่นนี้ครับรายการเนื้อสำริดสักนะพี่นะหลังติดหนังเสือนะครับ สร้างน้อยมากนะครับ รุ่นนี้ครับต่อมาเลยนะครับสำริดสักไปแล้วครับ มาที่รายการเนื้อตลับสำริดเด็ดแดงนะครับสำริดวันนะออกแดงครับ รุ่นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทปี 2568 นะครับหลวงพ่อท่านนะครับปลุกเสก1เดือนเต็มนะครับ แล้วก็สมโภชวันที่1เมษายนครับ รุ่นนี้ครับวันนะผิวออกแดงครับด้านหลังนะครับมวลสารเก่าพลอยเสกแล้วก็มีตะกรุดนะพี่นะทองเหลืองแบบนี้ครับ น่าเก็บเลยครับสร้างน้อยมากครับสร้าง999องค์ครับวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยครับท่านนะครับจัดสร้างน้อยนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการกับลูกศิษย์นะพี่นะรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับเอาไปเหรียญละนะพี่นะ450 บาทพอครับเหรียญนี้ครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยนะครับตลับสำริดรูปเหมือนนะครับตลับสำริดเดชแดงนะครับ รุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับสำริดแดงไปแล้วนะครับ มาที่รายการนะครับ เนื้อนะพี่นะตลับสำริดโชคนะครับ รุ่นนี้ครับวันนะกับดำนะครับ ด้านหลังเลเซอร์หนุมานนะครับ รายการนี้ครับเป็นรายการพิเศษนะครับ สร้าง 499 องค์เท่านั้นนะครับรันเลขกำกับชัดเจนทุกองค์องค์นี้เลข 353 ด้วยครับ เลขสวยครับ เลขสวยนะพี่นะท่านใดปิดท่านแรกเอาเหรียญนี้ไปละกันนะครับด้านหลังนะครับ หลังหนุมานแบบนี้ครับเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ด้วยครับองค์นี้ครับเนื้อพิเศษนะพี่นะจะเป็นเหรียญปั๊มนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญปั๊มครับเอาไปเหรียญละ600 บาทพอครับแบ่งปันให้เลยนะครับน่าสะสมเลยพี่นะเหรียญตลับสำริดของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับเริ่มหมุนเวียนน้อยครับเริ่มพบเจอน้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ครับต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นเนี้ยครับเมตตาบารมีปี55นะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อวิชัยนะครับ อดีตรองเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามครับท่านเป็นผู้ดำเนินการในการจัดสร้างและปลุกเสกนะครับ รุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อท่านนะครับปลุกเสกแช่น้ำมนต์1ไตรมาสด้วยนะครับ รุ่นเนี้ยครับแล้วก็เกจิชื่อดังเลยนะครับ ร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับ อาทิเช่นนะพี่นะหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนแบบนี้ครับร่วมเสกด้วยนะครับ ด้านหลังหลังพระพรหมนะครับประจำวัดโคสิตารามนะครับพระพรหมชุตินทโรนะครับรุ่นนี้ครับออกปี55ครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับเป็นเนื้อทองแดงแช่น้ำมนต์นะครับเอาไปเหรียญละ500บาทพอครับเหรียญนะครับรูปไข่แบบนี้ครับพี่นานๆทีนะครับทางวัดจะมีการจัดสร้างครับถือว่าเป็นย้อนยุครุ่นแรกเลยนะครับพี่ที่ออกตรงในวัดท่านนะครับเพราะว่าส่วนมากเหรียญไข่นะครับส่วนมากก็จะไปออกนอกวัดนะครับ รุ่นนี้ครับเมตตาบารมีปี55ออกตรงในวัดโคสิตารามนะครับมีกล่องเดิมครบเอาไปองค์ละ500นะครับต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญนะครับแจกแม่ครัวนะครับปี62นะพี่นะองค์นี้สลับกล่องกันหน่อยนึงนะครับ องค์นี้ผมสลับกับเหรียญแจกแม่ครัวปี61ไปนะ ก็สลับกล่องกันนะองค์นี้เป็นปี62นะครับพี่ ปี62นะครับเหรียญแจกแม่ครัวเนื้ออัปปาก้านะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับเหรียญแจกแม่ครัวนะครับ เหรียญแท้ดูง่ายครับปี62เขาจะมีวงเดือนขึ้นแบบนี้ครับพี่ มีวงเดือนขึ้นนะครับกระจายรอบเหรียญเหรียญสวยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญแจกแม่ครัวครับของหลวงพ่อกวยปี62นะครับรุ่นศรัทธาบารมีนะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นศรัทธาบารมีเนื้ออัปปาก้าเอาไปเหรียญละนะพี่นะ400บาทพอครับรุ่นนี้ครับกล่องสลับเป็นปี61นะครับรุ่นนี้ครับเหรียญออกปี62นะพี่นะเอาไปองค์ละ400บาทเท่านั้นครับบวกบางๆให้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นนี้ครับออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับวันนี้ได้นะครับเหรียญหลวงพ่อกวย62นะครับเข้ามาแบ่งปันให้พี่ครับ1เหรียญนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญอัปปาก้านะครับเหรียญอัปปาก้าปี62หลังยันครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับด้านหลังครับหลังยันไตรสรณคมชุดนี้บล็อกขยื่นด้วยครับพี่ บล็อกขยื่นแบบนี้ครับสวยๆเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยปี 2562 หลังยันไตรสรณคมนะครับรุ่นนี้ครับ ด้านหลังบล็อกขยื่นด้วยครับด้านหน้าสวยคมชัดเลยนะครับรุ่นนี้ครับเนื้ออัปปาก้าครับปี62นะครับวันนี้ได้เข้ามาเหรียญเดียวครับรุ่นนี้ครับออกตรงในวัดท่านเลยนะครับยอดนิยมด้วยนะครับบล็อกขยื่นแต่ก่อนเล่นหากันเหรียญหนึ่งพี่7 8 900ขึ้นนะครับเหรียญนี้ครับเอาไปเหรียญละ600บาทพอครับ เหรียญละ600บาทส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้เลยนะครับ ต่อมาครับมาที่รายการตะกรุดนะครับของหลวงพ่อโป้นะครับรุ่นนี้ครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับวัดห้วยน้ำโจรนะครับรุ่นนี้ครับตะกรุดวาระจันเพนปี59นะครับรุ่นนี้ครับล่องเรือลอดอุโบสถนะครับปลุกเสกด้วยนะครับอุโบสถวัดห้วยน้ำโจรก็จะมีนะครับ ด้านใต้ถุนก็จะมีเป็นน้ำนะพี่นะท่านก็ล่องเรือนะครับปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้ครับล่องเรือปลุกเสกใต้อุโบสถนะครับ รุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับเป็นเนื้อนะพี่นะ เป็นตะกรุดนะพี่นะเป็นตะกรุดจานมือแบบนี้ครับน่าเก็บเลยครับเอาไปดอกละ150บาทพอครับรุ่นนี้ครับ ดอกละ150บาทเลี่ยมเดิมๆจากวัดมาพร้อมกล่องเดิมนะครับตะกรุดหลวงพ่อโป้นะครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกวาระจันเพนปี59นะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการกรุมารทองนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นของพระมหาสุรศักดิ์นะครับรุ่นเนี้ยครับปี 2559 นะครับวัดลาดยะแพรกนะครับรุ่นเนี้ยครับกุมารทองเทพฤทธิ์นะครับ กุมารทองเทพฤทธิ์นะครับโชคลาภต่างๆดีนะครับเนื้อดินแบบนี้ครับ พอกผงทองนะครับรุ่นนี้ครับ ปัดทองนะพี่นะเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ชมนะครับ ด้านหลังครับก็เป็นเนื้อดินแบบนี้เลยนะครับสวยเลยพี่องค์นี้ครับพระมหาสุรศักดิ์นะครับปี59นะครับเอาไปองค์ละ150 บาทพอครับองค์นี้ครับกุมารทองในพิธีนะครับกุมารทองเทพฤทธิ์นะครับรุ่นนี้ครับค้าขายต่างๆโชคลาภดีนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญโภคทรัพย์นะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญนางกวักโภคทรัพย์หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับ เหรียญสวยเลยพี่นางกวักครับเหรียญแม่นางกวักแบบนี้ครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับสร้างน้อยมากครับสร้าง999เหรียญนะครับรุ่นนี้ครับ รันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลข321ครับ เลข321ด้วยนะครับเลขสวยเลยพี่หลังหนุมานนะครับ เอาไปเหรียญละนะพี่นะ400 บาทพอครับปกติจะเปิด500นะครับท่านใดไว้ท่านใดได้ครับมี1เหรียญเท่านั้นนะครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญแม่นางกวักครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับสร้าง999เหรียญนะครับรุ่นเนี้ยครับมีกล่องเดิมครบนะเอาไป400 บาทพอครับองค์นี้เลข321ด้วยครับเลขสวยเลยครับบวกบางๆเลยนะพี่นะ ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญครับหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะนะครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญ6รอบนะครับ72ปีนะครับ รุ่นเนี้ยครับปี58นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับรุ่นเนี้ยครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลข17นะครับเลขสวยเลยพี่เหรียญหลวงปู่จือนะครับ รุ่นเนี้ยครับเหรียญ6รอบนะครับปี2558นะครับรุ่นเนี้ยครับแบ่งให้นะพี่นะเหรียญละ200 บาทพอครับเหรียญหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดชัยภูมินะครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการครับพระผงหลวงพ่อวิชัยครับหนุมานเศรษฐีครองเมืองนะครับรุ่นเนี้ยครับ รุ่นเนี้ยครับน่าเก็บเลยนะครับเหรียญนะครับหนุมานเศรษฐีครองเมืองสร้างแค่อย่างละ100เหรียญตอนนี้ครับเล่นหากันหลักพันแล้วนะครับองค์เนี้ยครับเป็นพระผงนะครับพระผงนะพี่นะสร้างแค่500องค์นะครับสร้างน้อยนะครับน่าเก็บเหมือนกันนะครับรันเลขกำกับชัดเจนแบบนี้ครับองค์นี้จะเป็นเนื้อสีครามครับเนื้อสีครามแบบนี้ครับพี่หนุมานนะครับเศรษฐีครองเมืองหลวงพ่อวิชัยนะครับเอาแบบเฉลี่ยแบ่งให้เลยพี่ปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละ300นะเอาแบบไวๆพี่เอาไปองค์ละ200 บาทพอครับ เอาไปองค์ละ200 บาทพอครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับทรงอิทธิฤทธิ์หลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับเกจิชื่อดังครับจังหวัดนะพี่นะศรีสะเกษนะครับสายหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับณตอนนี้ครับพี่เหรียญนะครับรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่ท่านนะครับมีประสบการณ์ทางด้านนะพี่นะรอดจากนะครับ การนะครับโดนกระสุนยิงนะครับจากสนามรบนะพี่นะ ก็มีประสบการณ์เลยครับรุ่นแรกนะองค์นี้เป็นปี67นะครับเก็บได้ครับหลวงปู่เทิงนะครับเกจิชื่อดังนะครับสายหลวงปู่หมุนนะพี่นะท่านก็เด่นทางด้านครับเมตตามหานิยมครับโชคลาภต่างๆนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับเนื้อกระไหลเงินครับเนื้อกระไหลเงินด้วยครับลงยาจีวรส้มจีวรเหลืองแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละ250 บาทพอครับด้านหลังพญาครุฑแบบนี้ครับลันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลข283นะครับมียอดมาแบ่งปันไม่มากครับชุดนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับเหรียญหลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับต่อมาเลยครับเป็นเนื้อนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนะพี่นะกระไหลเงินเหมือนกันนะครับ เนื้อกระไหลเงินนะครับรันเลขกำกับเหมือนกันองค์นี้เลข60นะครับ มียอดมาแบ่งปันไม่มากเหมือนกันนะครับองค์นี้ครับเนื้อกระไหลเงินครับลงยาฟ้านะครับ ลงยาฟ้าแบบนี้พี่เป็นเนื้อสามกษัตริย์แบบนี้ครับทองแดงเงินนาคแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละ250 บาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับ250 บาทส่งฟรีครับหลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับศิษย์สายหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นนี้ครับต่อมาเลยครับมาที่รายการรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นเนี้ยครับรุ่นนะพี่นะเศรษฐีนะครับ รุ่นเนี้ยครับ รุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับปี64นะครับออกวัดเดิมบางครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะเอาไปองค์ละ300พอครับมีอุดผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยนะครับมีพลอยเสกเยอะมากนะครับรุ่นเนี้ยครับเกจิชื่อดังร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับหลวงพ่อเกาะหลวงพ่อวิชัยแบบนี้พี่ร่วมเสกด้วยนะครับ รุ่นนี้ออกวัดเดิมบาง64นะพี่นะเอาไปองค์ละ300นะครับมีทั้งหมด2องค์นะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับพระผงนั่งตั่งรับทรัพย์นะครับหลวงพ่อวิชัยนะครับรุ่นนี้ก็น่าเก็บครับพี่ มีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับนั่งตั่งไตรมาสนะครับรุ่นนี้ครับจมูกสวยแบบนี้พี่ องค์นี้เป็นเนื้อทูโทนแบบนี้พี่ผิวสวยนะครับ ผิวสวยพี่เหรียญองค์นี้เป็นพระผงนั่งตั่งนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ ไตรมาสปี66เอาไปองค์ละ500 บาทพอครับรุ่นนี้ครับมีกล่องเดิมครบนะพี่นะน่าเก็บเลยครับไตรมาส66นะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ ปกโพนะครับปี56นะครับรุ่นองค์ครูครับรุ่นนี้ครับรุ่นแรกของหลวงพ่อวิชัยครับองค์นี้จะเป็นสภาพกรุแบบนี้ครับพี่ปรกโพ56หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยครับด้านหลังยันครูแบบนี้พี่แบ่งให้นะครับองค์ละ250 บาทพอครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นนี้ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงพ่อวิชัยปี65นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับรุ่นนี้จะเป็นชุดที่ผมแยกมาจากชุดกรรมการสร้างแค่นะครับอย่างละ99องค์นะครับเอาไปองค์ละ600 บาทพอครับท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีเจ้าทรัพย์นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับของ หลวงพ่อวิชัยนะครับไม่ใช่เศรษฐีเจ้าทรัพย์ฮะรุ่นนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะหล่อนะครับท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะครับรุ่นนี้ครับต่อมาเลยครับมาที่รายการแม่นางกวักนะครับ พระผงแม่นางกวักมวลสารเก่านะครับแบบนี้ครับของหลวงพ่อวิชัยนะครับวาระพิธีจันเพนนะครับวาระพิธีจันเพนด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปองค์ละ200พอครับปี67นะหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการพระปกโพครับแบบไม่เลี่ยมนะครับองค์นี้ครับมีตำหนิที่จมูกนิดหน่อยนะครับ มีตำหนิที่จมูกนิดหน่อยเอาไป150 บาทพอครับองค์นี้ครับปกโพนะพี่นะเนื้อสีนะครับชมพูแบบเนี้ยพี่เขาเรียกว่าเนื้อทองนพเก้านะองค์นี้ครับเอาไปองค์ละ150 บาทเท่านั้นครับของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ แล้วก็เหรียญหลวงปู่บกนะครับเหรียญหลวงปู่บกนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดอุทัยธานีก็มีนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญรุ่น1ครบรอบ91ปีหลวงปู่บกนะครับรุ่นนี้ครับ สายเหนียวเมืองอุทัยธานีด้วยครับเหรียญสวยนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับรุ่นนี้ครับพี่เอาไปเหรียญละนะพี่นะ300 บาทพอครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงปู่บกนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ รูปหล่อพระสังฆจายนะครับรุ่นนี้ครับ รูปหล่อพระสังฆจายหลวงพ่อหวันยุคต้นวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับเนื้อดีบุกนะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับปี53นะครับสังฆจายพิมพ์เล็กนะเอาไปองค์ละ250 บาทพอครับ สังฆจายพิมพ์เล็กหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยจังหวัดพิจิตรก็มีนะครับรุ่นนี้ครับผมจะมี2องค์ครับเป็นเนื้อทองเหลืองครับเทดินไทยแบบนี้ครับ ทองเหลืองเทดินไทยไตรมาส57นะครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ200 บาทพอครับ องค์ละ200 บาทนะครับแล้วก็เนื้อนะครับทองเหลืองธรรมดาก็เอาไป200ครับองค์นี้ครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับแล้วก็หลวงพ่อนงท่านนะครับปลุกเสกไตรมาสด้วยนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาเหรียญมนพการนะครับหลวงปู่รามวัดวังเงินนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดสุโขทัยก็มีนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญมนพการหลวงพ่อรามวัดวังเงินนะครับด้านหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้พี่ใครคิดไม่ดีสะท้อนย้อนกลับนะครับเอาไปเหรียญละ300นะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญละ300 บาทเท่านั้นครับมนพการนะครับหลวงปู่รามวัดวังเงินนะครับต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับเสืออายุวัฒนมงคลนะครับของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับปี 2568นะพี่นะรุ่นนี้ครับสร้างน้อยมากนะครับเสือนะพี่นะรุ่นนี้ครับก็เด่นทางด้านนะครับมหาอำนาจนะครับคุ้มครองป้องกันภัยได้นะครับเสืออายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิชัยนะครับตอนนี้ครับพี่เหลืออยู่1ตัวสุดท้ายแล้วนะครับน่าเก็บเลยครับเสือตัวนี้ครับสร้างน้อยนะครับแบ่งให้นะพี่นะเอาไปตัวละ200 บาทพอครับเสืออายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นปี68นะครับ ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อวันนะครับรุ่นเจริญพรนะครับรุ่นนี้ครับปี60นะพี่นะ ปี60เนื้อชนวนด้วยนะครับเหรียญนะครับเจริญพรครับด้านหลังอักขระยันนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับมีตอกโค้ดชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับพี่ด้านหลังนะครับอักขระยันนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับแบบนี้พี่เอาไป เหรียญละนะพี่นะ200 บาทพอครับเนื้อชนวนนะครับ ตอกโค้ดชนวนชัดเจนนะพี่นะ83 ปีครับหลวงพ่อวันนะครับปี60ครับรุ่นนี้ครับสภาพสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญละ200 บาทส่งฟรีรับประกันแท้สากลให้นะครับต่อมาครับมาที่รายการรูปหล่อนะครับ รูปหล่อเททองนำฤกษ์นะครับรุ่นนี้ครับปี56นะครับแต่เดิมนะครับเขาจะไม่มีกล่องนะครับรุ่นนี้พี่แต่เดิมเขาจะมีนะครับไม่มีกล่องนะพี่นะรุ่นนี้เขาจะใส่ซองมานะครับเป็นเหรียญครับนำฤกษ์ในงานวันพิธีเททองโบราณนะครับรุ่นนี้ครับทำบุญจากวัดนะฮะชุดละ500 บาทนะองค์นี้ครับทำบุญจากวัดองค์ละ500นะครับเป็นเนื้อทองแบบนี้พี่เขาเรียกว่าเนื้อทองพระประธานนะครับรุ่นนี้ครับปี56หลวงพ่อวันนะครับมีตอกนำฤกษ์นะครับ มีตอกนำฤกษ์ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ครับสร้างน้อยนะเอาไปองค์ละ350 บาทพอครับองค์นี้ครับ เอาไปองค์ละ350 บาทเท่านั้นครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ องค์นี้ครับสวยพี่มีจีวรนะครับมีเกศาหลวงพ่อวันท่านด้วยนะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็มีกล่องให้นะครับ มีกล่องให้นะพี่นะแต่เดิมเขาจะมีกล่องแบบนี้ครับแต่เดิมเขาจะไม่มีกล่องแล้วก็นะครับรุ่นนี้ครับลูกศิษย์สร้างกล่องถวายนะพี่นะต่อมาเลยครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังตะวันนะครับปี 2562 ก็มีนะครับบานนี้ครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังตะวัน 62 นะครับใช้แทน 58 ได้ครับด้านหลังอักขระยันนชาลิติแบบนี้ครับ รูปบานนี้ครับน่าเก็บเลยครับลายน้ำตัวเดียวกันกับปี 58 นะครับเอาไปบานละ300 บาทพอครับรูปบานนี้ครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังตะวันปี 62 ออกตรงในวัดท่านเลยนะครับ ก็หลังพระพุทธเหลือบานสุดท้ายแล้วนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังพระพุทธปี 65 นะครับ รุ่นนี้ครับด้านหลังเป็นหลังหลวงพ่อโตครับพระพุทธที่หลวงพ่อกวยท่านนะครับนับถือนะครับแล้วก็ด้านหลังครับแผ่นยันนะครับเป็นแผ่นยันครูแบบนี้ครับนะโมพุทธายะนะครับเอาไปบานละ300 บาทนะครับบานนี้ครับพี่ บานละ300 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เหรียญครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อกวยก็มีนะครับผมจะมีเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับวัดหนองแขมปี61ครับหลวงพ่อพาครับท่านเป็นผู้ดำเนินการในการจัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ด้านหลังหนุมานเชิญธงนะครับเอาไปเหรียญละนะพี่นะ200 บาทพอครับเหรียญเนี้ยครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับวัดหนองแขม61นะครับเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็เนื้อทองเหลืองก็มีนะครับเนื้อทองเหลืองก็เอาไป200นะครับรุ่นนี้ครับ เนื้อทองเหลืองนะพี่นะ200 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการรูปหล่อครับหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับ สายเหนียวเมืองห้วยกดนะครับรุ่นนี้ครับ สายเหนียวเมืองห้วยกดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับองค์นี้บล็อกทองคำยอดนิยมด้วยนะครับมวลสารเก่าเยอะมากครับหลักหมื่นกว่าชนิดนะครับรุ่นนี้ครับ มวลสารเยอะมากนะครับหลักพันชนิดนะพี่นะขออภัยครับแล้วก็รันเลขกำกับชัดเจนนะรุ่นนี้ครับเอาไป องค์ละ300บาทพอครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะพี่นะรุ่นนี้ครับ รูปหล่อหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะครับรุ่นนี้ก็มีมวลสารครับมวลสารทันตัวหลวงพ่อกวยเสกนะครับมวลสารเก่าหลวงพ่อโมแบบนะพี่มวลสารเก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองก็ผสมอยู่ด้วยนะครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญสแตมนะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญสแตมรุ่น1นะครับหลวงปู่พิมพ์นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับทองแดงลงยาแดงนะครับ ทองแดงลงยาแดงด้านหลังหนุมานเชิญธงนะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณท่านนะครับเป็นเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรสายหลวงปู่สุขนะครับ เอาไปเหรียญละ200พอครับเฉลี่ยราคาวัดให้เลยนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญสแตมหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับ แล้วก็องค์ที่2ครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนะพี่นะสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์แบบนี้พี่เนื้อ 3K นะครับ เนื้อ 3K เอาไป200บาทเหมือนกันนะครับเฉลี่ยให้เลยนะครับเหรียญสแตมนะครับของหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญรวยเศรษฐีครับ รวยมหาเศรษฐีรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงปู่บุญมานะครับเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับรวยมหาเศรษฐีหลวงปู่บุญมาครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองปราจีนบุรีนะครับรุ่นนี้ครับ รวยมหาเศรษฐีครับรุ่นนี้น่าเก็บเลยนะครับ เนื้อ 2K 2 กษัตริย์นะครับลงยาฟ้านะครับด้านหลังครับพระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งนะครับความสมปรารถนาแบบนี้พี่ เอาไปนะครับเหรียญละ250บาทพอครับเหรียญนี้ครับ เหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองปราจีนบุรีนะครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับสาลิกาครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับยุคต้นนะครับสาลิการุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับจานอักขระด้วยนะครับรุ่นนี้ครับก็เด่นทางด้านโชคลาภแบบนี้พี่เมตตามหานิยมดีครับเอาแบบแบ่งไวๆเลยพี่เอาไปองค์ละเอาไปคู่ละนะพี่นะ150บาทพอครับสาลิกาหลวงพ่อวิชัยเลี่ยมเดิมๆจากวัดนะครับ แล้วก็ตะกรุดนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับสามกษัตริย์ยุคต้นก็มีนะครับรุ่นนี้ครับเป็นตะกรุดนะพี่นะสามกษัตริย์หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะพี่นะสร้างน้อยมากนะครับรุ่นนี้ครับตะกรุดจานมือสามกษัตริย์แบบนี้พี่เงินทองนาคนะเอาไปดอกละ700บาทพอครับดอกนี้ครับ ดอกละ700บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ของหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับเหรียญเต่านะผมเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญเต่าไตรมาสนะครับรุ่นแรงแห่งรักปี60นะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับทองแดงแบบนี้พี่พญาเต่าแบบนี้พี่เอาไป องค์ละ200บาทพอครับเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็ทองเหลืองก็เอาไป200บาทเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ครับ ทองเหลือง200บาทเหมือนกันนะครับ เหรียญเต่านะครับแรงแห่งรักของหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับรุ่นนี้ครับเหรียญเต่าไตรมาสนะครับปี60นะครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาครับมาที่รายการรูปหล่อนะครับหลวงพ่อวันนะครับปฏิหารเศรษฐีพิกุลนะครับองค์นี้ออกวัดคลองข่อยนะครับ ออกวัดคลองข่อยครับเป็นรูปหล่อนะพี่นะหลวงพ่อวันถือถุงเงินถุงทองนะครับ รูปหล่อทองเหลืองแบบนี้พี่ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนถือถุงเงินถุงทองแบบนี้พี่เอาแบบเฉลี่ยไปเลยครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ150บาทพอครับองค์นี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะพี่นะ ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อพยนต์นะครับวัดหลายหนองหมีครับเหรียญมณีจินดาหลวงพ่อพยนต์ครับรุ่นนี้ครับ เหรียญมณีจินดานะครับ น่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อยนต์วัดหลายหนองหมีนะครับด้านหลังครับยันมณีจินดาแบบนี้ครับค้าขายโชคลาภดีนะครับเอาไปเหรียญละ150บาทพอครับ เหรียญหลวงพ่อยนต์นะพี่นะรุ่นนี้ครับมณีจินดานะครับน่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อสิงห์ดำวัดท่าซุงก็มีนะครับรุ่นนี้เป็นเหรียญตะกรุดเมครับผมจะมีเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้พี่ป้องกันภัยดีนะครับเป็นยันกันสะท้อนแบบนี้พี่ใครคิดไม่ดีสะท้อนย้อนกลับนะครับ เหรียญตะกรุดเมปี56นะครับไม่ทันหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะพี่นะลูกศิษย์หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับ เอาไปเหรียญละ150ครับเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงก็มีนะครับเนื้อทองแดงก็มีครับพี่เหรียญนี้ครับเอาไป150บาทเหมือนกันนะครับเหรียญตะกรุดเมครับ ป้องกันภัยดีนะครับแล้วก็พยันพิชัยสงครามก็เหลือยอดไม่มากแล้วนะครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อสิงห์ดำวัดท่าซุงปี33ทันตัวนะครับรุ่นนี้ครับทันตัวหลวงพ่อสิงห์ดำท่านปลุกเสกครับหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาไปดอกละ250นะครับดอกเนี้ยครับพี่แบ่งปันให้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับยอดขุนพลนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญยอดขุนพล10ทิศหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับก็มีนะพี่นะรุ่นนี้ครับ เฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับปี59นะครับทันตัวหลวงพ่อสุพจน์ท่านปลุกเสกนะพี่นะ เอาไปเหรียญละนะครับเอาไปเหรียญละนะพี่นะ200บาทพอครับเหรียญหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับรุ่นนี้ครับ โอเคนะพี่นะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันให้พี่ครับเพียงเท่านี้นะครับก็ชอบรายการไหนก็แคปรูปรายการนั้นนะพี่นะส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ